เฮ้ยเกียร์รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนใจเย็น มุดอยู่ เฮ้ยแอมไปไหนวะ
สวยแจม
อุ้ยโหไม่ช้าชิบหาย ให้การเวลา ที่ไป จะมาแย่
เชี่ยบูมหมดว่ะเติมก่อน
เก็บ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 
นึง
เฮ้ยเฮ้ยตัดกับเราไม่ทัน เดี๋ยวกูสั่งจะมาเก็บของแอบ เดินมาขุดตายนะ อุ้ยต้องติดแง่งอีกครับ
ระวังตัวหน้ามีบอล สวยแจม
เติมไว้เติมไว้
นิดเดียว
นี่ไงโดนไปทั้งคู่แหละ
ตัวกูไหลลงไปหามึงอะเมื่อกี้ไม่งั้นไม่ตาย
เดี๋ยวเอ้ยมีคนเติมไฟเว้ยมีคนเติมไฟเว้ยดูดบอลเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวไม่มีเดี๋ยวไม่มีเดี๋ยว
เร็วเร็วเดินเร็วเดินเร็วช่วยอยู่
ไม่มีเดี๋ยวทั้งนั้นเฮ้ย
รีโหลดหนีไปรีโหลดหนีไป
เหี้ยโดนเพื่อนเดียวกันดูดบอลเนี่ย การเดี่ยวอะไรทั้งนั้น ไม่มีการเดี่ยวอะไรทั้งนั้น บอลมันดูดบอลมัน ดูดบอลแจมแล้ว เออ
โอ้ย
มันไล่ไวจังเว้ย
เหี้ยโคตรไวอ่ะ
เร็วแจมเหลือตัวเดียวแล้วไอ้อาร์ตเขวแล้วไอ้อาร์ตเขวแล้ว เหลือคนเดียว
กูไม่ได้หรอกเอ้ยเพื่อนกูมาแล้วมันมุดอยู่นั่นแหละ โอ้ยที่เก็บมันไม่ทันเลยสัส
โอ้ยมันต่อยไม่ตาย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยแจม
แม่งสุดอ่ะเศร้าเลย
เดินไปหาแจมด้วยไม่ต่อยผม
เอ้ย
เฮ้ยเพื่อนกูอยู่ไหนเนี่ย
อุ้ยต่อยผิด what the fuck เฮียกูขอโทษ
โอ้ยแต่ไง ไอ้ดูแม่งเหี้ยก้าวร้าวไอ้สัส
วันละดูวันละ
ตัวนี้ไม่มีบอลแค่มันมี
แจมถอยก่อน มันกูเข้ามาสามตัวอย่างนั้น
สามตัวเลยโหใจเย็นใจเย็นโอ้โหสุด
ตาย
ตายที
เฮ้ยคนหนึ่งจะมาแล้ววะ เฮ้ยมันยังไม่มาคนนั้นเติมช้าคนนั้นเติมช้า
เติมฟังแป๊บนึง
เร็วแจมเร็ว
เฮ้ยตะดุกไหวอยู่แล้วดับเซนดุกนี่
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว
เติมฟังก่อน
ไปไหนหรอวะอ๋ออยู่นู่น
โอ้โหสองหมัดเอ้ย แล้วมันเป็นหมัดที่ไม่เท่ากันอะเมื่อกี้ผมลงของอาร์ตได้แต่มันโดนของจักรยาน
ไม่หมดของคนแรกได้ของกูใส่แบบกิมมุดกับไอ้ยี่สนับไฟ ขวดอ๋อมีคนขอขวดอ่ะเอาไป เอ้า
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมาต่อยกูแทนนะ จริงๆกูควรแลกปั๊มพีพีนะเพราะปั๊มธรรมดาเล่นยับเลย
โอ้โหมึงก็รวยดีแต่รอนมีบอล
เฮ้ยเอาว่ะ คอมโบคอมโบ
เก็บร่างก่อน
นี่ไง
โคตรนัวเลยว่ะ อย่างนัวเลย
เอ้า ไอ้เหี้ย อีกห้ากว่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เดินมารับหมัดทำไม
อุ้ย สามไอ้นี่นี่หว่าสาม
ไม่ครับมา
อุ้ยโหมาเจอ
เลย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 ไม่ได้คิดอ่ะไม่ได้คิดอ่ะ
ไม่ต้องคิดหน้าที่ต่อยเลย สบาย
วิ่งตามไม่ได้คิดชาติหน้าตาย
ตามต่อยไม่ตาย
หาสกิลดีคิดเหรอ
อยู่แล้วโอ้ไม่ทัน เพื่อนกูเติมช้ายังวะ
เออเฮียแม่งเติมเช้าอ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ย เฮ้ย
เออ
มาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเอาจริงได้เวลาจริงได้เวลาจริง เบา อุ้ย
อุ้ยมีบอลเหรอเนี่ย บอล
ถึงเวลาที่กูควรไปนอนแล้วว่ะใครข้าวได้ศพไหมเฮ้ย
สวยรออยู่
อะไรไอ้พวกเหี้ยมาว่ะ มันคือใคร
ไม่ตายได้ไง ทำไมต่อยเบาลงวะ
กูไม่ใส่โล่นะ พวกเราหลบเว้ยนั่นไงเอ้า
โอ้ย
ผิดตัวให้
อะไร
พี่ต่อยกูไหม
ฆ่าเด็กละฆ่าเด็กละ
ไปไหนวะเฮ้ย
แป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเฮ้ย
ไม่อยู่ในโลตายแล้วไม่อยู่ในโลตายแล้ว
โอ้ โหเต็มเลยโห
ออกซ้ายมาออกขวามาออกขวามาออกขวามา
พามาหาพ่อเลย
พ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
เอ้ย ไอ้เอ้ย เออ
เราดักหน้ารูดิ
ปั่นจักรมันก็แสบอะเนี่ย
มันเยอะเกินไปเรา
ต่อยกูเบาจังอะ หมอมันเอาเกี่ยวกับแท็กแล้วเหรอ
โอ้ย what the fuck เหี้ยเสียดาย
อุ้ยไม่อยู่อยู่เฉยเด้อ
แอบดึงหลอกก่อน
<laughs> คุณหลบเลย โอ้โห
จะเอายังไงมาคนเดียวยังไง
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ย
ลากมาลากมา ไปหนึ่งแล้ว สวยยามนิดเดียว
โอ้ย
หาเพื่อนกูมาแล้วดู นี่มันเข้ามาแล้ว คนนั้นเข้ามาแล้ว อยู่ข้างบนแจมมาดิ
เอ้ยโหเกือบ
อ๋อมึงไม่ได้หามึงบ้าหา
เอ้ยเอาว่ะ
มึงจะต่อยกูเหรอ นี่บอลนี่บอลนี่บอล โอ้โหมึงไล่ไวจังเลยเหี้ย
เอ้ยเอาว่ะ โอ้ยพวกมาอีกแล้ว
เหี้ยเพื่ออะไรเต็มแล้ว
อุ้ย
ผมเนี่ยเห็นแล้ว
สวยแจม
ไอ้สัตว์รอก่อนรอเพื่อนยอน
เธอขอบูดิ
เก็บกำบังกำบังกำบัง
หมดว่ะ เออค่อยค่อยเอาค่อยเอา
เก็บดิเก็บดิเก็บดิเอา
ดีมาดี
ค่อยเอา
โยนดิโยน
มาดีดีมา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 เออดีมา
ค่อยเอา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 
รอดมา
ค่อยเอาก็ตายนะค่อยเอาก็ตายนะค่อยเอาก็ตายนะ
เอ้ย รู้กับเอาดีกว่าว่ะแม่ง
โอ้ยเอ้ย สุดท้ายฉันก็พ่าย
โอ้ยมันหลบไม่ทันได้ไงวะเนี่ย
โดดลงไปวะ
สวยแจม แจมเราบูมหมดแป๊บนึงกลับไปเอาก่อน <laughs> ดีกันแล้วดีกันแล้วดีกันแล้ว ดีกันแล้วดีกันแล้ว
เอ้ยหลบก่อนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเยอะมากวะเฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยไออีกตัวนึงอยู่ไหนวะนะไอตัวเล็กๆอะ SP หมด เอาก่อนอุ้ย ตัวไฟวะเนี่ย
เอาก่อน
เอ้ย
ใจตาย
แจมระวัง
สวยว่ะ
รอรีโลไว้รอรีโลไว้
เฮ้ยดูมีบอล โอ้โหเหี้ยเอ้ยควยเอ้ยช่วยหน่อย
อุ้ยน้อง
เอาเหลือคนเดียวแล้ว
น้องควยไม่ช่วยเลย
มันเหลือคนเดียวแล้ว บอลหาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามก่อนตามก่อน
ไปก็ได้วะ <laughs> ไปดูขวาสองตัว ไปไหนแล้ววะ
สวยแจม
เฮ้ยโอ้โห หน้าหงาย
แจมระวัง
ใครใคร
เฮ้ยเกือบแล้ว
ไอ้อาร์มันมุดอยู่
โอ้โห
จะรอดแต่แจมเลย
ไอ้เหี้ยคนเราต้องแบบรู้ดิวิธีการชนะดิวะ เอ้
Help me
เก้า
สวย เอาเหลือแอนคนเดียวเหลือแอนคนเดียวยังไง
หนีก่อนดิรอเพื่อน
แอน ไปแล้ว
รอเพื่อน
แอนไปไหนแอน
ก็เดินมาดิเดินมาดิเดินมาดิ
แอนไปไหน อะไรอะไรอะไรเมื่อกี้อะไร เฮ้ยเพื่อนมาว่ะเพื่อนมาว่ะ
เพื่อนมาแล้วเว้ย
เพื่อนมาว่ะ เอ้ยสอนบอกแม่งเอ้ย
โอ้โหโอ้ยเกินไปเกินไป
เนี่ยเล่นมองผ่านกี่แคววะเนี่ยชั่วโมงหนึ่ง
นี่ไงอุ้ย
เฮีย
แรกดิไอ้เหี้ยกูอยู่รอดว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกไม่อยู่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 ก็ฆ่าก่อน
ไอ้ฮัทเหลือคนเดียวเธอใส่ได้สบาย
มาดิใส่ได้สบายมาดิ
ใช่เหรอ จริงเหรอโอ้โหเหลือคนเดียวด้วย
มาดิมาดิมาดิ มาด
ใช่เหรอิ โตแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยมาถึงยืนรอสองคนเลยจะลุกแม่งพวกเดียววะเนี่ย
โอ้ยมาดิ มาดิตายคู่เนี่ยเรียบร้อยเหลือคนเดียวอีกแล้วรีบมาแจมเนาะ นี่เหลือแจมคนเดียวนะ
ไอ้ก็โดนดิรออะไรอ่ะ อ่ะขวาขวาขวามาออกขวามาอ๋อ
โอ้
เอาไอ้เหี้ยควยกูไปไหนแล้วเนี่ย ไอ้ควยกูไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะอ่ะไปไหนแล้วน่ะ
ควยกูไปไหนแล้วเนี่ย
ประชาชนเรียบร้อยแล้ว
แอนแอนแอนอ้าวโดนดูดบอลด้วยแอน
อะไรมีนี่อยู่
แอนแอนไปไหนแอน
มันมียกพื้นอยู่
โหแอนโหแอน
เพื่อนมาแล้วเว้ยเพื่อนมาแล้วเว้ย
เอา
เพื่อนมาแล้วเว้ย เพื่อนมาแล้วเว้ยเอาไปก่อนหนึ่งหมัด
เฮ้ย
อย่างน้อยก็ต้องมีการเทรดเกิดขึ้นจะตายฟรีไม่ได้
ตาม
อย่าต่อยกู Steel Body นี่มันลด damage ไอ้นี่ได้ป่าวะ
ไม่ลดไม่ลดอาชู
อ๋อ กูเห็นในพวกเหี้ยอะไรชอบทำกันเมื่อก่อน แกมันโดดไปไหนวะ แกมันโดดไปไหนวะนะ พวกแอบไปโยนของกันเหรอ
อุ้ย กำ
อุ้ยไอ้เหี้ยอิน
กำเหลือคนเดียวกำ เฮ้ย เอ้า น้องควายมา เอ้ยเอ้ย
พอพอพอไอสัตว์ได้เวลานอนละพอละพอพอ พอพอแล้ว เมื่อยแล้วไอ้เหี้ย
กำลังจะต่อยแจมเลยน้องควายแม่งวิ่งมาไอ้เหี้ย โคตรหลอนเลย
อ้าวอ้าวโบหมดว่ะเต็มว่ะ
เก็บ
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พอพอแล้วพอแล้วเลิกเลิก
ไม่เอา
เออ เหนื่อย หายง่วงเลย
โดนเนี่ย เล่นอย่างนี้แล้วมึนว่ะ
โอ้โหเกือบไปแล้วกูกดขุดด้วยสัตว์ ต่อยสี่ช่องต่อยสามช่องต่อยสามช่องเจอต่อยสามช่องแบบงงๆเด็กมันจะงงๆหน่อย เชี่ยโคตรช้าเลยตัด
ถ้าเป็นแอปกูตายแล้วเมื่อกี้
วิว เฮ้ยเฮียจอนแม่งเอาจัดวะ เฮ้ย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  ยันเนี่ยสะบัดว่ะสะบัดว่ะสะบัดว่ะ ขำอะไร เฮ้ยโหเอบีมอน เอบีมอนก็ไม่ให้โอกาสกูไล่เลยนะไอ้ดอก เดี๋ยวจะโดน เฮ้ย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 รีบต่อยเถอะโอ้ยเฮียแม่งไล่โคตรเร็วเลยตัด <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮียจนแม่งเอาจัดเลย โดนกูแล้วโอ้โหแม่งกูสวนไม่ทันกูไม่น่าพูดเลย โดนดิโอ้ยยังอีกเหรอ โดนแล้วไอ้กู มี ปั๊มกูหมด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 กูไปเสียจอน ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้เพื่อน ศักดิ์ศรีมันค้ำจุนอยู่